สวัสดีทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะไปพูดถึงหัวข้อคลิปในวันนี้นะ มาดูว่าวิธีการที่มาดามใส่เวลาของแต่ละกองไว้ตรงไหนนะคะ มาดูนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ กดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เห็นไหมอ่าเห็นไหมว่าจะมีเวลาของแต่ละกองบอกว่า เวลาที่กองที่หนึ่งเวลาเท่าไหร่เวลาที่สองกองเท่าไหร่นะคะอ่ายังไงก็กดได้เลยนะจ๊ะถ้าจะกดปิดก็กดตรงนี้นะเนี่ยใต้คลิปตรงนี้นะคะ ก็มีทุกคลิปที่มาดามมีกองไพ่ให้เลือกแล้วกันนะจ๊ะก็มาถึงหัวข้อในวันนี้ก็คือ เรื่องของการเงินบ้างเนาะเออพักเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปหน่อยอยากรู้เรื่องของการเงินว่าเฮ้ยในช่วงนี้เป็นยังไงในสามเดือนนี้จะเป็นยังไงเออการเงินจะดีไหมจะได้ระวังในการวางแผนการใช้เงินอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่การเงินดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องดูนะคะ คลิปนี้ก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะจ๊ะอันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหน ใช่ก็เลือกกองนั้นนะคะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะเออ เนี่ยเฮ้ยคนกองที่หนึ่งมาสิบเหรียญเลยนะจริงๆแล้วหนึ่งอาจจะการเงินดีอยู่แล้ว happy ดีอยู่แล้วเออมีคนอุปถัมภ์มีคนค้ำชูหรือตัวเราเนี่ยอุปถัมภ์คนอื่นได้ด้วยซ้ำหรือสองอยากที่จะมีงานการเงินที่ดีอยากได้เงินก้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาระเยอะก็ได้เช่นกันนะแบ่งเป็นได้สองกรณีนะคะบางคนก็มีเงินเยอะแต่ภาระก็เยอะเช่นกันบางคนก็อยากได้เงินมาแบ่งเบาภาระอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะคะเอามาดูซิสถานการณ์โดยทั่วไปของเราคนกองที่หนึ่งในเรื่องของการเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะจ๊ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเอามาดูสถานการณ์ ไพ่ไม่ค่อยรักดีนะคะสถานการณ์ทั่วไป ในช่วงนี้จริงๆก็ลืมไพ่กองนี้ไปแล้วนะคะว่าตัวเองมี คนกองนี้ขึ้นเจ็ดถ้วยมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยากจะซื้อเหรอคะ เอ่อหนึ่ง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 เนี่ยก็จบโปรไปแล้วนะคะเหลือสิบสองสิบสองใช่ไหมของเดือนหน้าหรือเปล่าเออมันเหมือนหนึ่งมีเรื่องหลายเรื่องที่เราอยากจะซื้อเราอยากจะได้เราอยากจะมีหรือมีภาระรายจ่ายต่างๆรอเราอยู่กับสองก็คือแบบว่าอยากให้การเงินออกมาในแบบที่เราคิดในแบบที่เรานึกอะไรอย่างเงี้ยเอออยากได้เงินเข้ามาหลายช่องทางอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะอืม Wheel of Fortune การเงินมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะเอออาจจะมีเข้ามาแล้วออกไปมีเข้ามาออกไปอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะหกถ้วยสามเหรียญ Judgment แล้วก็ Temperance เนี่ยมันเหมือนสายน้ำอ่ะเงินเราอ่ะอืมมาให้คิดถึงแล้วก็จากไปให้เราคิดถึงหรือเปล่าถ้าถามว่าแย่ไหมจากหน้าไพ่ไม่ได้แย่นะคะมีกินมีใช้แถมบางทีมี support กับเรื่องที่เราชอบหรือกับเอ่อลูกลงลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออไอดอลอะไรอย่างเงี้ยได้เออหรือใช้จ่ายกับเพื่อนได้เช่นกันนะคะไปกินนู่นกินนี่เข้าเขาเรียกว่าอะไรสังสรรค์เข้าสังคมได้ดีแต่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะมีมากก็คืออยากที่จะมีเงินเก็บให้มากขึ้นก็ได้นะจริงๆการเงินก็ไม่ได้แย่แต่อาจจะบางคนอาจจะมีเข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ได้มีเก็บเท่าที่เราอยากจะหวังหรือเราอยากจะมีนะคะเพราะว่าอาจจะมี เออเขาเรียกว่าอะไรสิ่งของชิ้นใหญ่ที่อยากจะได้เนาะก็เลยอยากได้มีเงินมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นกันแต่ถามว่าสถานการณ์โดยทั่วไปก็คือมันไม่ได้ลำบากแต่บางครั้งจะใช้เงินก็ต้องมีการคิดอยู่บ้างอ่า แต่ก็ไม่ถึงกับฝืดเคืองนะคะไปได้เรื่อยๆนะคะถ้าเกิดลำบากจากหน้าไพ่ก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือดีนะมีคน support อุปถัมภ์นะคะเอ่ออาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นญาติอะไรอย่างเงี้ยได้ เอามาดูซิในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปหรือว่าวันนี้จนถึงสิ้นปีการเงินของคนกองที่หนึ่งจะเป็นยังไงคะ ขอห้าใบ คิงดาบเหมือนมีการตัดสินใจบางอย่างอยู่นะในเรื่องบางทีอาจจะเป็นเรื่องของคำทำนายหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ต้องใช้เงินหรือเปล่าเออกำลังจัดการวางแผนบางอย่างในเรื่องของการเงินหรือเปล่า Chariot บางคนอยากได้รถใหม่หรือเปล่าหนึ่งให้ระวังนะคะอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการใช้จ่ายด้านการเดินทางได้เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยานพาหนะได้ อ่าเกี่ยวกับให้ระวังกฎข้อกฎหมายบางอย่างไว้ด้วยนะบางทีอาจจะไปเสียเงินค่าปงค่าปรับอย่างเงี้ยให้ระวังไว้ด้วยแล้วก็บางคนอาจจะหมายถึงว่าการได้ออกรถคันใหม่ก็ได้นะจ๊ะ เออคิงเหรียญการเงินก็ไม่ได้แย่นะสี่เหรียญแถมอาจจะมีเงินเก็บเข้ามาด้วยนะคะอ่าอาจจะมีได้เงินเก็บมาเล็กๆน้อยๆการเงินค่อนข้างที่จะดีนะ อ่ามีเงินเก็บเข้ามาเล็กๆน้อยๆบางคนอาจจะมีการได้ซื้อรถคันใหม่หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทางในเรื่องของการเงินได้หรือเลขเลขเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆอาจจะน่าเล่นได้นะเออแต่ว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แนะนำแล้วกันเพื่อเพื่อความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆได้แต่เรารู้สึกว่าการเงินอ่ะมีเข้ามาก็มีออกไปแถมมีเก็บด้วยอ่าเรารู้สึกว่าส่วนหนึ่งจะมีการเงินที่ดีขึ้นก็คือมีเงินที่ได้เก็บใช้จ่ายแต่อาจจะไม่ได้เก็บเป็นก้อนใหญ่หรอกเรามองว่าถ้าเกิดมีสิบส่วนก็สี่ส่วนก็ถือว่าดีแล้วถูกไหมเอออย่างน้อยก็มีเงินเก็บให้เป็นเงินก้นถุงเงินก้นบัญชีไว้อยู่แล้วก็ได้ใช้จ่ายในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักจ่ายไปเปย์ตัวเองได้ด้วยนะคะเออค่อนข้างที่จะสดใสอยู่นะในเรื่องของการเงินนะอืม ให้ระวังการซื้อของชิ้นใหญ่แค่นั้นแหละแต่เรามองว่าชิ้นเล็กๆน้อยๆก็ซื้อได้เออพอกรุบกริบด้วยความที่เป็นเด็กถ้วยเนาะยังไงก็วางแผนการเงินให้ดีมาเราเหมือนมีการวางแผนการเงินนะแต่บางทีก็ตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่าเอามาดูสำหรับคนที่เดือดร้อนในเรื่องของการเงินจริงๆเนี่ยถ้าเดือดร้อนจริงๆสำหรับคนกองที่หนึ่งเวลาขอความช่วยเหลือจะมีคนให้การช่วยเหลือมีคนให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน ขอห้าใบค่ะ ถ้าเดือดร้อนจริงๆอ่ะ คนกองนี้รู้สึกว่าโอ้ยผลทำทำนายมันดีแล้วเกิดเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะฟังแล้วคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องเดือดร้อนยังไงก็ต้องน่าจะมีคนให้การช่วยเหลืออยู่แล้วเออ สิบดาบ เป็นคนที่ชอบเก็บปัญหาไว้กับตัวเองนะมีปัญหาจริงๆก็คือแบบบางทีอาจจะไม่ได้เล่าหรือบอกให้ใครฟังจริงๆถ้ามันไม่สุดทางหรือมันไม่ ไม่สุดจริงๆอ่ะถึงจะถึงจะไปบอกกับคนอื่นนะคะอ่าอ่ะคิงไม้มีคนให้การช่วยเหลืออยู่นะแต่เราเหมือนไม่ค่อยอยากได้รับการช่วยเหลือ เหมือนไม่อยากไปติดหนี้บุญคุณใครหรอคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเดือดร้อนจริงๆ สุดทางจริงๆ สุดติ่งจริงๆแล้วอ่ะมีคนให้การช่วยเหลืออยู่นะ แต่ตัวคุณอ่ะจะรู้สึกไม่ดีแค่นั้นแหละ รู้สึกเหมือนติดหนี้บุญคุณ เออ เหมือนแบบว่าเฮ้ยไปให้การช่วยได้รับการช่วยเหลือแล้วมันรู้สึกเหมือนตัวเองแบบไม่ค่อยโอเคทั้งที่จริงอาจจะเป็นความรู้สึกเราเองเนาะที่คิดว่ามันไม่ค่อยโอเค คิดว่าเขาจะไม่โอเคหรือเปล่าโน่นนี่นั่นบางทีเราคิดไปเอง แต่คนกองเนี้ยเรารู้สึกว่าถ้าไม่สุดทางจริงๆก็ไม่ขอความช่วยเหลือจากใครง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า อ่าหนึ่งอาจจะเป็น <laughs> หน้าฉาดที่เขาจะมองเราไม่ดีเนาะสองเขาจะคิดยังไงกับเราอะไรประมาณเนี้ย อืม คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยดิ้นรนด้วยตัวเองไปเรื่อยๆแบบสบายๆยังจะดีกว่า เหมือนประมาณแบบค่อยๆค่อยๆแก้ไขปัญหาตัวเองไปเรื่อยๆจะดีกว่า ให้ตัวเองเจ็บตัวไปบ้างก็ไม่เป็นไรแทนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะ แต่เรารู้สึกว่ามีความหยิ่งในตัวเยอะอะแต่ถ้าถามว่ามันสุดทางมีคนช่วยไหมมีคนช่วยนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยจะจะไปกล้าขอความช่วยเหลือจากเขาไหมเรารู้สึกว่าเราเหมือนต้องแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ก่อนจะสุดทางจริงๆอะเราถึงจะขอ อืม ยังไงก็ให้กำลังใจคนกองที่หนึ่งเนาะด้วยเรื่องของการเงินจริงๆเขาออกมาดีอยู่แล้วแหละเออไม่ได้แย่นะคะ ก็วางแผนการเงินให้ดีละกัน อย่าหน้าใหญ่อย่าใจใหญ่นะคะ Emperor ก็ขึ้นนะจ๊ะก่อนหน้านี้นะคะเออในเรื่องของการใช้เงินไม่ใช่ Emperor King เหรียญ อ่า ให้จำกัดไว้วางแผนการเงินไว้ก็ดีนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะเช้า มาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะจ๊ะอ่า ทำไมคนกองที่สอง การเงินก็เหมือนแบบว่าเข้ามาแล้วก็ออกไปนะ <laughs> อยู่กับเราให้คิดถึงไวๆหรือเปล่าหืม เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรง กับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะ เอามาดูสถานการณ์โดยทั่วไปเกี่ยวกับการเงินของคนกองที่สองก่อนว่าเป็นยังไง ขอห้าใบ Tower ขึ้นทำไมกลัวคำทำนายไม่ดีหรอ หรือกลัวต้องมีเหตุจ่ายเงินก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้หรอ กลัวแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่วางแผนไว้ไม่เป็นไปตามแผนหรอ อืม สี่ไม้ บางคนนี่ก็คือดูแลที่บ้านเลยนะเนี่ยไม่ใช่ดูแลแค่ตัวเองอย่างเดียวนะคะอ่า แปดถ้วย Lover The Fool แล้วก็ Knight ไม้ เรามองว่าการเงินไม่ได้แย่นะอ่าถ้าดูจากหน้าไพ่มันเหมือนจะแย่นะ แต่ไม่ได้แย่ เรายังคงมีการ support คนใกล้ตัวได้ แล้วก็ซื้อของที่เราชอบดูแลตัวเองได้ดีในระดับหนึ่ง บางคนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวได้นะอ่าอาจจะต้องพาคนอื่นไปและใช้จ่ายเงินให้เขาด้วยก็ได้นะบางทีนะเออมีเกณฑ์เดินทางอยู่แต่เรารู้สึกว่าการเงินก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดี แต่อาจจะตัวเราอาจจะมีความกังวลเฉยๆว่าเงินจะติดขัดหรือเปล่า เงินจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะชิลๆอยู่นะในเรื่องของการเงินนะ อ่าแต่แค่บางช่วงอาจจะมีการติดขัดไปบ้างแค่นั้นแหละ แต่เรารู้สึกว่ายังออกมาสวยนะ สถานการณ์ในช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะคะ อืม หรือบางคนถ้ามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆก็ยังมีคนให้การช่วยเหลือได้ดีอยู่นะ เอามาดูซิสถานการณ์การเงินในสามเดือนนี้หรือวันนี้จะถึงสิ้นปีนี้ ของคนกองที่สองจะเป็นยังไงคะขอห้าใบ คุณก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่ามันคงจะไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแตกไปจากทุกๆทีหรือทุกๆเดือนที่มันมีนะด้วยความที่มันเป็นแปดเหรียญบางคนมีการงานมั่นคงมีการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วในเรื่องของการรายรับและรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนคุณจะคาดคะเนในเรื่องของการเงินได้อยู่แล้ว อ่าไนไม้นะคะไนดาบก็มานะจ๊ะอ่าห้าเหรียญนะคะสิบเหรียญแล้วก็เจ็ดดาบ อ่าการเงินเรามองว่ามีปัญหาไหมอาจจะมีแค่บางช่วงแล้วก็อาจจะติดขัดกับเรื่องของครอบครัวที่ทำให้มีปัญหาหนึ่งครอบครัวบางคนนะครอบครัวอาจจะเป็นตัวที่ช่วยมาใช้ตังเรากับสองถ้าเรามีปัญหาครอบครัวอาจจะช่วยก็ได้คุณอยู่ในระหว่างหนึ่งหรือสองคะอ่า ขอขยายเจ็ดดาบหน่อยแต่เรารู้สึกว่าการเงินก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ การใช้จ่ายเราก็ จ่ายเก่งเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะจ๊ะคนกองนี้ให้ระวังไว้หน่อย เจ็ดเหรียญ อ๋อแล้วก็บางคนอาจจะมีการดูการวางแผนทางการเงินในการหาเงินเพิ่มเติมไม่ไม่ได้มาจากช่องทางเดียวอะ่ะเหมือนมีการศึกษามีการเรียนรู้แล้วก็มีการเริ่มลงทุนแต่เรารู้สึกว่าอาจจะบางคนอาจจะอยู่ในขั้นของการศึก ในการศึกษาดูอยู่ว่าลงทุนในด้านนี้ดีไหมกับสองกำลังรอผลอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนลงไปนิดหน่อยแล้วรอผลว่ามันจะดีไหมมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความกลัวในด้านของการลงทุนบางอย่างเพิ่มเติมอยู่นะคะอ่าแต่ถามว่าการเงินแย่ไหมเรามองว่าไม่ได้แย่นะถ้าแย่ก็จะมีคนให้การช่วยเหลืออยู่ค่อนข้างที่จะดีนะคะเออบางคนอาจจะได้รับเงินมรดกเงินแบ่งสมบัติเงินที่ดงที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะอืม เอามาดูถ้าเกิดคนกองนี้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินจริงๆจะมีคนให้การช่วยเหลือไหม ขอห้าใบ แต่จริงๆไม่ต้องเปิดก็ดูรู้แล้วว่ามันมีอ่ะ <laughs> ทำไมเป็นห้าถ้วยเรากลัวว่ามันจะไปถึงวันนั้นแล้วจะไม่ให้จะไม่มีคนคอยช่วยเหลือเหรอฮะกลัวคำทำนายออกมาไม่เป็นดังที่คำทำนายบอกหรอว่าเรื่องการเงินจะดีอะไรอย่างเงี้ยห้าดาบเราเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีนะ คนกองที่สองมีความหยิ่งบางอย่างในเรื่องของศักดิ์ศรีอยู่นะ เหมือนประมาณว่าถ้าจะให้อย่าถามได้ไม่ให้เลยได้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่าถามว่ามีเงินใช้หรือเปล่าให้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะเด็กถ้วยควีนดาบ The Star แล้วก็ห้าไม้จริงๆถ้าถามว่ามีคนคอยช่วยเหลือไหมมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะแต่ตัวเราเนื่องจากเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหยิ่งแล้วก็ปากหนักในเรื่องที่ถ้าเดือดร้อนจริงๆแล้วอยากจะช่วยมันเหมือนเราอยากให้สถานการณ์มันดีอ่ะแต่บางทีเราก็ไม่อยากที่จะไปยืมใครหรือ อยากที่จะไปแบบว่าติดหนี้บุญคุณใครอารมณ์ประมาณนั้นคล้ายๆคนกองที่หนึ่งได้เหมือนกันนะคะแต่ถามว่ามีคนคอยช่วยเหลือไหมมีแล้วบางทีคนช่วยเหลือบางทีเขาก็จะมีบ่นนะแล้วเราไม่อยากฟังอ่ะนึกออกปะมีบ่นมีพูดปัญหาถ้าคนเรามันไม่ติดปัญหามันจะมายืมหรือเปล่าแล้วจะมาบ่นทำไมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออบางทีเราก็ไม่อยากฟังในสิ่งที่เขาจะพูดในสิ่งที่เขาจะเตือนเหมือนกันเออฉะนั้นคนกองเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะยืมใครหรอกแต่ถ้า อย่ามาถามว่ามีเงินหรือเปล่าให้โอนมาเลยแล้วกันอารมณ์ประมาณนี้ได้นะแต่ถ้าถามว่ามีไหมก็มีแต่เรารู้สึกว่าก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งอาจจะไม่ได้เท่ากับจำนวนที่เราอยากยืมกับสองก็คือต้องฟังเสียงบ่นเสียงว่านู่นนี่นั่นถึงจะได้เงินจำนวนนี้มาก็ได้เอออารมณ์ประมาณนี้นะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้ากองที่สามใครที่เลือกกองนี้บ้างจ๊ะอืม เป็นคนใจบุญนะคะคอยช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะจ๊ะชอบทำบุญหรือเปล่าคนกองนี้ขึ้นมาหกเหรียญนะคะแล้วก็สามไม้แล้วก็ในที่นี้บางทีอาจจะกำลังหวังโบนัสหรือรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของการเงินด้วยเหมือนกันนะอืม เอามาดูซิว่าสถานการณ์โดยทั่วไปของคนกองนี้ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินเป็นยังไงอ่า อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะ คนกองนี้เป็นสองเหรียญนะค่อนข้างที่ต้องหมุนเงินหรือเปล่าเฮ้เข้ามาออกไปอะไรอย่างเงี้ยต้อง balance กันรายรับรายจ่ายให้ดีหรือเปล่า Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเงินเข้ามาแล้วก็ออกไปนะคะดูเหนื่อยนะดูนิ่งนะคนกองที่สามสามเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็แปดไม้ อะบอกเลยว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะคะปัจจุบันไม่ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์เงินยังไงที่อาจจะดูนิ่งอาจจะดูไม่ได้หวือหวานู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะดียังไม่ได้เปิดคำถามต่อไปเลยนะอ๋อเนี่ยสามเหรียญหนึ่งเหรียญและแปดไม้แต่ว่าได้มาจากหนึ่งอาจจะต้องทำงานเนาะ รูทางในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนชี้แนะแนวทางในเรื่องของการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยมีคนมาบอกมีคนมาพูดอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการเงินได้นะคะอาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะจากที่นิ่งๆที่แย่ๆอยู่เดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอ่า เอามาดูซิในสามเดือนนี้ล่ะหรือวันนี้จะถึงสิ้นปีการเงินจะเป็นยังไงสำหรับคนกองที่สองสามสิเออ ขอห้าใบ อ่า Lover ขึ้นบางคนเริ่มมีใจชื้นขึ้นมาแล้วการเงินก็ดูมีแววที่จะดีดีกว่าอะไรเงี้ยฟังต่อดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็บางคนอยากจะได้เงิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เงินมาง่ายๆเนาะจากคนอุปถัมภ์ก็ได้จากคนเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออแล้วอยากให้การเงินดีสามารถที่จะ support ซื้อนู่นซื้อนี่ที่ตัวเองต้องการได้ตามกิเลสของตัวเองได้ก็ยิ่งดีเลยค่ะมาดาม <laughs> โอ้ย The Sun มาสวยเธอคนกองนี้บอกเลยว่าสวยสี่เหรียญ แต่ยังมีความกลัวในเรื่องของการที่ว่ากลัวตัวเองว่าจะไม่มีเงินอยู่นะอ่า ห้าดาบหนึ่งดาบแล้วก็สองเหรียญถามว่าการเงินดีไหมเรามองว่าการเงินดีนะคะอ่าแต่ว่าอาจจะต้อง ให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเพราะว่าคนกองนี้จะออกแนวเงินหมุนว่าเข้ามาออกไปเข้าเยอะออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเรารู้สึกว่าคุณอยากที่จะมีเงินเก็บมากขึ้นถ้าอยากที่จะมีเงินเก็บมากขึ้นอาจจะต้องมีการวางแผนในด้านของการเงินให้ดีขึ้นนะแต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะได้เงินมาต้องเหนื่อยอ่ะต้องลำบากต้องสู้นะไม่ใช่ได้เงินมาง่ายๆนะคะแต่ว่าทางหาเงินนะค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะแต่อยู่ที่ตัวเราเนี่ยแหละต้องวางแผนการเงินหลังจากได้เงินมาไม่งั้นก็จะอยู่ในหลอบเดิมนะคะเข้ามาแล้วก็ออกไปเข้ามาแล้วก็ออกไปนะจ๊ะเธอเออแต่ดูแล้วมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นหรือติดขัดขัดสนอะไรขนาดนั้นนะคะเหมือนออกแนวไปได้เรื่อยๆนะ อืม แล้วก็บางคนอาจจะมีเด็กให้โชคได้นะคะเออ เอามาดูถ้าเกิดคนกองที่สามเดือดร้อนในเรื่องของการเงินจริงๆจะมีคนให้การอุปถัมภ์ให้คนการ มีคนให้การช่วยเหลือด้วยไหม ขอห้าใบ เด็กไม้คุณรู้สึกว่ามันก็ต้องมีแหละเอออย่างน้อยก็ต้องมีเยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่เนาะมันก็ต้องน่าจะมีอยู่แล้วคนที่คอยช่วยเหลือเราได้ Temperance นะคะอ่า Tower อืมสิบเหรียญสิบดาบเจ็ดดาบ ลักษณะคนจะคล้ายๆกันหมดนะเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงหรือปัญหาที่เจอมันไม่ได้ดักหนามากจนสุดทางคุณ คุณก็จะไม่มีทางไปยืมเงินใครอ่ะถ้าเกิดมันจะยืมอ่ะมันต้องกลายเป็นก้อนใหญ่เลยแหละอะไรนึกออกไหมเออแล้วคุณจะกลัวถามว่ามีคนให้การช่วยเหลือไหมเรามองว่ามีให้อยู่นะการช่วยเหลือนะอ่าแต่ว่าด้วยอาจจะเป็นด้วยจำนวนเงินก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างอาจจะไม่ได้เท่ากับที่เราอยากจะได้ได้เหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่าออกนะห้าสิบห้าสิบอ่ะบางคนก็ช่วยได้แต่อาจจะไม่ได้เต็มจำนวนบางคนก็อาจจะมีการปฏิเสธเราแต่ถามว่าถ้ามันสุดติ่งจริงๆแล้วก็มีคนคอยช่วยอยู่แต่ว่าตัวเราเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการใช้เงินหน่อยนะอืม แล้วก็บางทีบางคนอาจจะไม่ได้อยากที่จะไปยืมเงินคนอื่นด้วยมันดูเหมือนติดบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่ก็ยังมีให้การช่วยเหลืออยู่นะแต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยแค่นั้นแหละ ก็ขอให้คนกองนี้ออกมาดีนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปปั่นสลงสล็อตเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืมนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าพฤติกรรมถ้าเกิดเคยยืมมาก่อนหน้านี้แล้วก็อาจจะไม่ได้นะจ๊ะเออยังไงก็ขอให้ทุกคน happy นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้า